สวัสดีค่ะ อามาเยสวัสดีค่ะกันลูกสวัสดีค่ะจ้าสวยค่ะ ไม่ได้มาทักทายนานเลยใช่ไหมคะ ทำไมโบได้ตังเลยเนี่ยฮะ ยิ้มสวยยังยิ้มสวยให้แบบนี้ยัง ยิ้มสวยยัง ไหนคะคนเก่ง ไหนเล่าให้ป้าป้าน้านาฟังหน่อยหนูไปนอนกับยายเป็นไงบ้างเมื่อคืน
ดีเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ
คุณจ้าเลยเหรอคะ กวนคุณยายใช่ไหม
นอน2 ทุ่มตื่น6 ทุ่ม
นอน2 ทุ่มตื่น6 ทุ่มแล้วก็นอนอีกทีตี 4 เลยเพราะปกติหนูเคยนอนดึกใช่ไหมคะอยู่กับมามี่นอนดึกใช่ไหมคะกว่าจะเปิดร้าน
แล้วก็ ตี 4 ค่ะ 8 โมงเช้าหนูก็ไม่ลุกค่ะทีนี้
กว่าจะปิดร้าน
โอ้ my god
อากาศเย็นนะคะวันนี้อากาศเย็นฝนตกนะคะ
อากาศดี
ตอนนี้หนูอยู่หลังร้านค่ะ หนูอยู่หลังร้านจ้า
ดูดูดู
อะไรอ่ะจับ เอ๊ะ อาตายใครช่วยยิ้มก่อนเร็วไหนใครมันขี้บ่นใครขี้บ่น ใครขี้บ่นเล่าให้มามีฟังก่อนใครมันขี้บ่นวะ ฮะ ใครขี้บ่นนะ <laughs> ดูพี่มิลิน
อืม
เอา
ลี่หาวยังมาตาอยู่
นี่คือเลียว เราอิงเอาเลียว ไม่มันไม่กล้า ไม่ขอโทษเลยนะเดี๋ยวไม่รู้ว่าที่เป็นคำนั้น ไม่เนาะมามีแต่ได้ว่าอีนั้นแต่บอดูเดียงด้วย วันนี้ปนัททักมาตั้งแต่เช้าเลยมามีตื่นหรือยังฟื้นหรือยังคะปนัทบอก เมื่อคืนนี้มามีกับปะปี้ถึงตีไหนฮะตี 3บอก
ตี 3
ตี 3
ตี 3แต่ไม่จบโชว์นะ
เออไปก่อน
เพราะว่า ซัพพลายเออร์เขาโชว์ต่อ
เออ ประมาณนี้น้องไปนอนกับคุณยายวันแรกนะคะ คุณยายห่วงหลาน ว่านอนดึก นอนดึกก็เลยลองเอาไปนอนด้วยซิว่ามันจะนอนไหมนอนเร็วไหม
เดี๋ยว ที่หามือก่อน ลืมดอก
เดี๋ยววันนี้ก็ไปอีกนะคะเขาจะเอาออกเดี๋ยววันนี้หนูก็จะไปนอนกับยายอีกเพิ่นเอาออกเพิ่นอยากเอาออกพี่น้องมึง เอาปิดตา
อืม อืม
เห็นข้างเดียว
กระดึกกระดางกระดึกกระดางเลยมาเนี่ย
โอ้โห เอาใส่ทั้งข้างอะไรไหม ฮะ ยังจะเอาออกเองอีกเหรอคะ เอาออกเองอีกเหรอคะ ฮะ ให้ใครคนสวยนะ
นั่งเนี่ยถือ
ย่ากับปู่ก็รอใช่ไหม
อืม
รอเลยย่ากับปู่รอเลย
ไปแล้วหาโมงครึ่งออกแล้วเครื่องบินน่ะ
อืม
ไม่จองใหม่แล้ว ทุ่มหนึ่งแล้วเขาจะโอนเงินมาให้อันนั้นอ่ะ โอ้ยเฮ็ดหน้าหมูอยู่เด้
ชุบ ข้าวด้วย นี่
อ่า ตาตา
ยอเข้าไปยัดหมูยอเข้าไป
โอ้
เอา
โหหลายเรื่อง
ดูซิมาดู
น้ำสามสายดู
ไหนสามชาติทำไง <laughs> สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะป้าป้านานะสวัสดีค่ะ น้องดินอยู่กับลุงโอ๊ตค่ะลุงโอ๊ตพากินข้าวค่ะ หัวคือหนอนแท้ ฮะ หัวหนอนตังเลย มากิน เฟรนช์ฟราย
ร้อนร้อน
ไม่กินเฟรนช์ฟรายไม่ร้อนหรอกกินได้
ร้อน ร้อนนะ ให้ลุงกินหน่อย
ให้ลุงด้วย
อู้กัดแล้วจะไม่เขา
<laughs>
เอ้า
นี่มีเวลางั้นมาถ่ายอัปเดตให้ป้าปานานาดู อาการวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สบาย ชิว
โทษจิวเลยเอาอีกไหม
ๆได้อยู่
ได้เสมอ
ได้เสมอถ้าเธอโอนมา
<laughs> ได้เสมอถ้าเธอโอนมาถ้าเขาไม่โอนล่ะ
ก็โอเค
<laughs> ถ้าเขาไม่โอนก็ซื้อเอง <laughs> ก็46อันนี้ลูกค้าเยอะ ลูกค้าเยอะนะคะเดี๋ยวล้างถ้วย ใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้มายเมฟล้างถ้วย โอเคไหม โอเลไหมคะหนูเพิ่งตื่นค่ะ
อืมตื่นนานแล้วค่ะ
หนูเพิ่งตื่นค่ะ เพิ่งตื่นรอบล่าสุด ใช่ไหมคะ
<laughs> หนูตื่นเพราะว่าหนูปวดอึ
หนูเปลี่ยนแปมเปิร์กเหรอ
ตื่นมาก็อึ
หนูเปลี่ยนแปมเปิร์กใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ วันนี้ถ่ายแต่น้อง ให้ดูแบบเรียวๆไปเลยเพราะว่าไม่ได้ถ่ายนาน ไม่ได้ลงนานใช่ไหมคะ
ก็4 เดือนมันหื้อตัวนี้
อีก2 วันครบ4 เดือนแล้ว โอ้จักใส่ยังไห้ล่ะบุดูหงหวยบุดูล่ะ
จักป่าพันข้อจักหัว
นักเล่นน้ำลายเด้
โอ้ต้องมาลองชวิวปีตัวนี้ ต้องนั่ง
โดดโดด
หาโผกหัว อืม
ก็ชอบบ่น
โอเอเม
หนูชอบบ่นเหรอคะเหรอ หน้ามันกลมๆเนี่ย หน้ามันกลมๆเนี่ย ใช่ ตามันลำตังเลย ตาลำตังเลยค่ะ นั่น
โอ้
อยากนิ่งแต่อยากอมนิ้ว
มาหาวก็สิพามันก็สิหาวนำกันเบิดเด้อบัดนี้เด้อ
เอาสิหัก อมนิ้วสิหักล่ะ
ดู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 ใส่มึงดู ดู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 
เดี๋ยววันนี้หนูก็จะไปนอนนะคะ
เอาหัวคือกันเนาะ
ไปนอนกับคุณยายเหมือนเดิม รอคุณยายอยู่ ใช่ไหมคะ มามีเตรียมของไว้ให้หนูแล้วนะคะ เริ่มจังหน่อยก็สิอมตีนเจ้าของเด้ อมโปรตีน
ติ
แม่น
ซ้ำใดอมโปรตีนนี่
นี่แล้ว4 เดือน5 เดือนนี่ล่ะ
มา
มันก็สิยกไป
โอ้ย
ก็สิอมเอง
บ้านข้อยนั่น 4 เดือน5 เดือนนี่ ยายจืนยายจืน
เบิ่งขาพี่น้องขาเป็นมัดๆ ขาเป็นมัก
เป็นหยัง
ๆดูพี่ออโต้
อืม
เอา เสื้อเฮียลงหันได้ลูก
อู้มันแช่ตู้เย็นไว้เลย
เลือดหลุดมือลงหันล่ะลูกฮะ ฮะ ถ้าหลุดมือทำยังไงล่ะคะ อยากขึ้น
อืม
เด้งเด้ง
อืมดับดับ
ดับเด้งดับเด้งดับเด้งดับ
ดับ อืม
จ้า จ้า จ้าจ้า แข็งแรงหลายดีดดงดง
อืม
ไม่ค่อยอยากเดินละ
ดีดดงดงบ่อยู่ซื่อๆ
อยากเดินแล้วค่ะ อยากเดินแล้ว อยากเลาะแล้วนะคะ ต้องพาอุ้มเดินละ โอเค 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 ลาป้าป้าน้านาก่อนไป เดี๋ยวพาเดินไป ลาก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คิดถึงป้าป้าน้านาทุกคนนะคะ พยายามจะอัปเดตให้ป้าป้าน้านาดูหนูนะคะ อามิก็ยุ่งอยู่ค่ะ โอเคพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย